HONDA BRV หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบหก ราคา สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ พิเศษสำหรับออกรถวันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ รับดอกเบี้ยสุดพิเศษไปเลยค่ะ สองจุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้นค่ะ หรือจะเลือกรับเป็นขับฟรี สาม เดือนก็ได้ค่ะ ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นค่ะ เพราะที่นี่นะคะเรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปี มีรถยนต์มือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่าร้อยคัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากซื้อไปแล้วนะคะ ตรวจพบรถมีอุบัติเหตุ ทางร้านเรายินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทเลยค่ะ ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะคะ การันตีคุณภาพ รถสวย ห้า ดาวทุกคันเลยนะคะ ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้าง สภาพภายนอก สภาพภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลเกตนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลเกตจะพามาแนะนำรถ HONDA BRV หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบหก คันนี้กันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะมีความน่าสนใจยังไงคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับรถ HONDA BRV คันนี้นะคะเป็นสีขาวอ่าเป็นสียอดนิยมนะคะที่มีความสวยลงตัวนะคะอ่ารถเดิมนะคะรถยังไม่มีการเก็บสีเก็บรอยเลยนะคะมีรอยใช้งานนิดหน่อยนะคะตามการใช้งานค่ะแต่สภาพโดยรวมคือน่าใช้มากๆเลยนะคะอ่ะนี่ค่ะรูปลักษณ์ภายนอกนะคะก็จะโดดเด่นมีสไตล์นะคะเป็นรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ที่ยอดนิยมรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะคะพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่ค่ะถือว่าลงตัวแล้วก็ออปชันค่อนข้างเต็มมากๆเลยนะคะในส่วนของด้านข้างนะคะก็จะมีไฟเลี้ยวที่มาพร้อมกับกระจกมองข้างเลยนะคะส่วนล้อนะคะเป็นล้อขอบ สิบหก ขอบล้ออัลลอยที่ว่ามาพร้อมกับรุ่นออกจากโรงงานตามรุ่นเลยนะคะมีสเกิร์ตด้านข้างเป็นของมอดูโลนะคะนี่ค่ะค่อนข้างสวยมากค่ะมือเปิดเป็นโครเมียมนะคะสีเดียวกันกับกระจังหน้ารถเลยนะคะด้านหลังนะคะก็จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์ตามรุ่นเลยนะคะของแท้เดิมจากศูนย์แน่นอนค่ะนี่ค่ะมีตัดด้วยโครเมียมนะคะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะนี่ค่ะถือว่าสวยและลงตัวมากๆนะคะสำหรับรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะสไตล์นี้คันไม่ใหญ่มากนะคะแต่ข้างในโดยสารกว้างมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถร้านเรานะคะ เข้ามาสภาพนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยชนหนักที่คว่ำมาให้เห็นเลยนะคะ เราไม่มีการ ปรับแต่งรถชนหนักมาขายให้ลูกค้านะคะ เราคัดสรรคัดสรรแต่รถที่สวยและมีคุณภาพมาขายให้กับลูกค้าทุกคันค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันบ้างนะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวล็อกแบบปุ่มกดเซ็นเซอร์กับ ตัวกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ ในส่วนของภายในรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตกแต่งด้วย พวงมาลัยและคอนโซลแบบ piano black นะคะ ก็คือโทนสีดำเองนั่นเองนะคะ หัวเกียร์นะคะ หุ้มมา เป็นตัวหุ้มแบบหนังมาเลยนะคะ ถือว่าสวยมากนะคะ พวงมาลัยก็มีกึ่งกึ่งหนังให้ด้วยนะคะ ระบบเป็นไฟฟ้าทั้งคันค่ะ ใช้งานได้ปกติทุกจุดทุกระบบนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะคนขับนะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ ตามระดับได้เลยค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะสามแถวนะคะเจ็ดที่นั่งสามแถวนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำสวยมากๆค่ะ แล้วก็สะอาดน่าใช้งานมากเลย ถือว่าเจ้าของเดิมรักษาค่อนข้างดีนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งมาแค่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบห้า กิโลนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากศูนย์ค่ะ ซื้อแล้วสามารถเข้าเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ ก็โดยรวมนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างจะสวยแล้วก็กว้างขวางนะคะ สามารถโดยสารได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรถของเราสะอาดน่าใช้งานนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัว เครื่องยนต์กันค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของตัว HONDA BRV คันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องขนาด หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะ ขนาด สี่ สูบ สิบหก วาล์วเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมีอัตราเร่งที่ดีพอสมควรเลยนะคะ มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้นะคะ ครบวงจรเลยนะคะ เครื่องเดิมเครื่องสวยรับประกันนะคะ น็อตไม่มีขยับปรับเปลี่ยนมาเลยค่ะ เรามีการรับประกันและการันตีให้ลูกค้าทุกคันนะคะ เม็ดอาร์คจากโรงงานนะคะ เดิมทุกจุดนะคะ สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ขาหน้านะคะ ไม่มีรอยการชนหรือว่าการ ซ่อมมาเลย นี่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรารับประกันตัวเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลด้วยนะคะ มีบัตรรับประกันให้ด้วยค่ะ ซื้อแล้วหายห่วงแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ HONDA BRV คันนี้นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือสอบถามติดต่อเซลล์เกตได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม เก้า สองเก้าสามสี่ ค่ะ ติดตามรับชมรถรุ่นอื่นๆนะคะ ได้ที่แฟนเพจรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศค่ะ YouTube TikTok นะคะ ได้ที่พงษ์นิเวศกรุ๊ปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามร้านเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ